บทที่แปดถึงสิบสอง แปดบทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาพารณสียังวิหรติ อิสิปเตนะมิคทาเยมิคทาเยตัตระโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอมันเตสิเทวเมภิกขเวอันตาปัพพชิเตนะนะเสวิตพายโยจายังกาเมสุกามะสุขัลลิกานุโยโคหีโนคัมโมปโปทุชชนิโกอนาริโยอนัต อนัตถสันหิโกโยจายังอัตตกิละมะ ฐานุโยโคทุกโขอนาริโยอนัน อนัตถสันหิโต เอเตเต ภิกขเวอุโภอันเตอุนุปะคัมมะมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายะเมวะอริโยอัตอัตถังคิโกมัคโคไสยทีทางสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะ ภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวปโยโควิปโยโคทุกโขยัมปิฉังนะละภติตัมปิทุกขังสัก สังคิเตนะปัจจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายตัณหาปโนภะภวิกานานันทิราคะสหคตาตตระตตรา พินันทิเนสยถีทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรโทอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโทจาโคปฏินิสังนิสักโคมุตติอนารโยอิทังโขปนะภิกขเว ทุกขานิโรธคมินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมะโคไสยถีทางสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจตันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทัง ทุกขัง อริยสัจจังปริญญา ยันตันติยันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทัง ทุกขังอริยสัจจังปริญญายตันติเม ภิกขเวปุพเพ อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทัง ทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทัง ทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหีนันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขอินิโรโทอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนัอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทัง ทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกา ตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทัง ทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกะตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมมสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทัง ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวะกีวัญจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทัสสการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะ ทุวิสุทังอโหสิเนวะตาวาหังภิกขเวสัตสเทวเก โลเกสมารเกสพรัมมเกสัสสมณะพรามณิยาปชายะสเทวมนุสานังมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิงยะโตจักโขเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันตีปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนัง สวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมเกสัสสมานะพรัมมนิยาปชายะสเทวมนุสานะยะอนุตตรังสัมโมสัมโพธิง อภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุทปาทิอากุมปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินัตถิธานิ ปุณพะโวติอิทามะโวจะภควาอัตตมนา ปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสมินจะปนะวยากรณสมิง พัญญมาเนอายสมโตโกทัญยัสสะวิรชังวีตมะลังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกิจจิสมุททะยะธัมมังสัพพันตังนิโรธาธัมมันติ ปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธามนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิคทาเย อนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังปปติวัติยังสัมมเนวะ สัมมสัมมเนนวาพรามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนจิวาโลกัสมินติภุมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจาตุมหาราธิกานัง เทวานังสุทธังสุตวาต ตวาติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุง ตาวาติสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมานารติเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมานารตินังเทวานังสัทธังสุตวาปารปารณิมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุสาเวสุงปารณิมิต วสวัตตินังเทวาสัทธังสุตวาพรหมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิขาทะเยมิขาทะเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปวิติวติยังสัมมเนนะวาพรหมเนนะวาเทวเน เทเวนวามาเร นวาพรหมุนาวาเกนจิวาโลกสมินติ อิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุ หุตเตนะยาวะพรหมโลกาสัทโธอาคัปปุนคัคัจฉิ อายัญจะทัสสะสหัสสีโลกาธาตุ สังกปิสังกะสัมปกัมปิ สัมปเวทิอปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเก ปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวนังเทวานุภาวังอัตโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิภาตะวัตโพโกทัญโยอัญญาสิวัตโก โพโกทัญโยติอิติหิหังอส อายสมโตโกทัญญสะอัญญาโกทัญโยเตวะ วะนามังอโหสีติ เก้า พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโน สุคโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สิบ ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ สิบเอ็ด สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิ อัตถปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สิบสอง สักกตวา สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นาสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปัสสเมนตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปาริลาหุปัสสมนังธรรมเตเชนะโสทินา นาสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปัสสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเชนะโสทินา นาสันตุปัทวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเต